โรงภาพยนตร์ SF Cinema ได้เปิดกิจกรรม SF และโค้กโดยให้นำเอาภาชนะอะไรก็ได้มาใส่ป๊อปคอร์นพร้อมกับรับโค้ก refill รสชาติใดก็ได้ขนาด สี่สิบสี่ ออนซ์ในราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับสิทธิ์เติมน้ำอัดลมฟรีไม่จำกัดทั้งวัน ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา เฉพาะ SF World Cinema Central World เท่านั้น โดยตั้งแต่เริ่มกิจกรรมก็มีผู้ที่ให้ความสนใจนำภาชนะมาใส่ป๊อปคอร์นกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งไฮไลท์ก็คือการ create ภาชนะที่มีทั้งถังน้ำแข็งกระติกน้ำ ถังขยะใบใหญ่กล่องพลาสติกกล่องโฟม รวมถึงหม้อแกงอลูมิเนียม ที่สร้างสีสันความคึกคักเป็นอย่างมาก โดยสำหรับเงื่อนไขของกิจกรรมก็ระบุว่า ภาชนะที่นำมาใส่ป๊อปคอร์นต้องเป็นภาชนะที่สะอาด ถูกสุขอนามัย สามารถใส่อาหารเพื่อรับประทานได้ ภาชนะที่ใส่ป๊อปคอร์นแล้ว ต้องสามารถยกได้ด้วยตนเองคนเดียว และไม่มีอุปกรณ์ใดๆมาช่วยเคลื่อนย้าย ซึ่งสามารถรับสิทธิ์ได้เฉพาะป๊อปคอร์นรส original และสิทธิ์เติมน้ำอัดลมชนิดใดก็ได้ แต่ต้องนำแก้วใบเดิมพร้อมใบเสร็จ มารับสิทธิ์เฉพาะสาขาที่ทำรายการซื้อเท่านั้น โดยจำกัดสิทธิ์ หนึ่ง คน หนึ่ง ชุด หนึ่ง รายการ ซึ่งก็ถือเป็นกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ที่เข้าไปซื้อป๊อปคอร์นกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ